สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
และในวันนี้นะคะก็ตรงกับวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติหรือว่าวันนักข่าวด้วยนะคะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ
วัดบูรพาพิทยารามได้จัดพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อค่ำวานนี้ที่วัดบูรพาพิทยารามอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระเดชพระคุณพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีและเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมแต่งกายชุดขาวชุดปฏิบัติธรรมเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ทางกายและใจจากนั้นได้เข้าร่วมพิธีสวดมนต์สมาทานศีลฟังธรรมเทศนาพร้อมร่วมการถวายจัตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ต่อด้วยพิธีการสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งขบวนพิธีนำโดยพระเดชพระคุณพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีและเจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยารามตามด้วยขบวนของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนงานราชการท้ายสุดเป็นขบวนของบรรดาพุทธศาสนิกชนรวมทั้งศิษยานุศิษย์ซึ่งได้ร่วมการเวียนเทียนรอบอุโบสถจำนวนสามรอบเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการในวันมาฆบูชาประจำปีนี้ ส่วนที่วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรีพระสงฆ์อนัมนิกายประธานและคณะกรรมการวัดเขตนาบุญญารามรวมทั้งพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำพิธีเวียนเทียนเป็นจำนวนมากพร้อมกันนี้อาจารย์คฑาชินบัญชรหมอดูไพ่ยิปซีชื่อดังยังได้นำคณะทัวร์จากกรุงเทพมหานครกว่าหนึ่งร้อยคนมาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยโดยงานประจำปีพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ที่ทางวัดจัดขึ้นทุกท่านสามารถร่วมงานบูชาดาวได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ทางนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวค่ะ